ในปีนี้ keyword ที่ เป็น keyword ที่สำคัญที่สุดของคอลเลกชันนี้คือ ความลึกลับ ความเย้ายวน
อือฮึ
ความ feminine ความเซ็กซี่
ใช
สิ่งเหล่านั้นเนี่ยคือเป็นสิ่งประกอบในการทำคอลเลกชันนี้ของคุณหมอใช่ไหมครับ
่ ใช่ค่ะ เป็น empowering women ค่ะ เป็นผู้หญิงที่ strong แข็งแกร่ง แต่ก็เซ็กซี่ มีทั้งความ soft แล้วก็ความ strong แล้วก็มีความเป็น contrast ในแบบฉบับเดียวกันในของ collection นี้นะคะ แล้วก็มีความท้าทายมากมาย
เพราะว่าซีซั่นนี้เนี่ยสิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือเอา innerwear มาใส่ให้เป็น
อืม
outerwear อันนั้นเป็น key look สำคัญสำคัญหลายๆ key look เลยคุณหมอ
ใช่ค่ะ อย่างที่เช่นคือที่มันกึ่งกึ่ง lingerie นะคะ แล้วก็มาใส่กับเสื้อโค้ทหรือใส่กับแจ็คเก็ตที่เป็น biker อย่างเงี้ย ก็มีหลายตัว แล้วก็มาผสมกับ ที่เป็นถุงมือที่เป็นถุงมือสูงและถุงมือที่เป็นแค่ ankle ก็หลายตัวเหมือนกันค่ะพี่ฟอร์ด
ก็เปรียบเสมือนว่าอันนั้นนะเป็น หนึ่งใน DNA สำคัญของแบรนด์ SIRIVANNAVARI เลยคือตั้งแต่เริ่มต้น แบรนด์มาเนี่ยความแตกต่างระหว่างสองขั้วก็คือความ feminine กับความ masculine เนี่ยซีซั่นนี้จะเห็นได้ชัดเจนที่สุด อย่างเช่น ที่ธงรับสั่งไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ lingerie dress แล้วก็สวมทับด้วยโค้ทก็คือมันเป็นความ
อืม
feminine แต่ข้างในเนี่ยนะซ่อนด้วยความเย้ายวนความเป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะ บางตัวก็จะเป็นผู้หญิงใส่กางเกงแล้วก็ผูกท้าย ปีนี้เป็นผู้หญิงมีผูกท้ายกับแจ็คเก็ตที่มันเป็นแจ็คเก็ตหนังนะคะ ท้ายเนี่ยมันไม่ ก็คือเอา scarf ที่เป็น twilly อะค่ะ มาทำเป็นlittle knot ก็หลายอันเหมือนกัน วันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาชมกันนะคะ
ชุดนี้ก่อนเลยครับคุณหม่อม
อันนี้เป็น finale ค่ะ ขาวผสมแดง
อันนี้เนี่ยเป็น halter neck
Halter neck ใช
แล้วก็มีการทำเขาเรียกว่าอะไรมีการปักเพิ่ม
่ ใช่ แล้วก็เป็นแบบว่าขนนกที่มันเป็น upside down
ก็คือขนนก upside down แล้วก็ทำให้มันมีความนุ่มนวล
ทิ้งลงมา แล้วก็ปีนี้เนี่ย detail ก็จะเป็น detail ที่น่ารักกันนะคะ ก็จะไปผูกหลัง แล้วก็จะมีเป็น double agent แล้วก็ number
เป็น number เป็น series number
เป็น serial number จริงๆ ไม่ได้เป่าหรอก 008 นี่แปลว่าอะไรรู้ไหม ก็คือว่าแบบวันเกิดตัวเองไงวันที่
โอ้เป็น
8
พระพุทธเจ้าค่ะ
<laughs>
อันนี้เดี๋ยวให้กล้องวิดีโอดูว่าอันนี้เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า มันจะมีความเป็น Lingerie คือความเป็นชุดชั้นในผู้หญิงก็คือเป็น innerwear นะครับแต่ว่าเอาไอ้ลูกไม้ที่เซาะใน
อือฮึ
innerwear เนี่ย มาผสมผสานกับ outerwear ก็ทำให้มันมีความน่าค้นหาอีกเยอะ
แล้วก็กระโปรงบางอันนะคะ จะเห็นว่ามันแหวกมาก แต่เราก็ใช้ปฏิโค้ดเนี่ย ใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง
ความ
twist กลับมา
เป็น French
yes
ความเป็น French ก็คือความเป็น Parisian โดยที่เห็นชัดๆนี่ก็คือ stocking
อือฮึ
stocking เนี่ยจะมีลายอยู่ข้างหลัง จะมี
เนี่ย
ข้อความซึ่ง
เย้ายวนนิดนึงเป็นปริศนาหน่อยๆนี่อัน
เย้ายวนนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นโค้ทซึ่งผ้าทวีตเนี่ยในซีซั่นที่แล้วเราเห็นได้ ชัดเจนนะครับ
ใช่ค่ะ
ซีซั่นนี้เนี่ยก็กลับมาอีก แต่มันเป็นผ้าทวีตที่
เบาขึ้น
มี เบาขึ้นอย่างเดียวไม่พอเราจะมีตัว
metallic ค่ะ
metallic ผสมไปกับในทอไปกับผ้าทวีตด้วย
อืม
ตัวนี้
ปฏิโค้ดนะฮะ
คือปฏิโคตคือ มันเหมือนกับว่าชั้นในของผู้หญิง
แล้วบางทีแบบเราใส่เสื้อที่มันแบบแหวกมากๆแบบปาดสูงมากเงี้ย แล้วก็มีอันนี้แลบๆนอกจากที่ไม่โป๊จนเกินไปแล้วเนี่ย มันก็จะเห็นอีก detail หนึ่งก็สวยดีนะคะ แล้วปีนี้ที่มีความน่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือว่ามีเป็นลายเสือก็จะเป็นการลายเสือที่ ผสมกับ houndstooth เนาะ
ใช่จริง ๆ แล้วเนี่ย จริงๆ แล้วถ้าดูดีๆ เนี่ย คนมองไกลๆเนี่ยนึกว่าจะเป็นลายเสือแต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันเป็นลาย houndstooth ที่พริ้นไปกับลายเสือ มันจะมีการผสมผสานของลายทำให้มันเกิดภาพลวง อันนี้ก็คือจะเป็น key message หนัก key message หลักๆ เลยก็คือ innerwear outerwear นะครับ print นะครับ
and แหวก double แหวก
แล้วก็คือความเซ็กซี่น่าค้นหาของผู้หญิง จริงๆ แล้วเนี่ยซีซั่นนี้เนี่ยเราเรียกว่า the other side of midnight ก็คือเป็นเหมือนผู้หญิงที่มีความลึกลับ
double agent
double agent เป็นสายลับ
ใช่
แต่ว่าคราวนี้เนี่ย storyline ของ collection นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่
ปารีส
ปารีส ฝรั่งเศสนะครับเราก็จะเห็นว่าความเป็นฝรั่งเศสเนี่ย
อือฮึ
ที่ทูลหม่อมเสด็จประทับอยู่ที่นั่นเนี่ยมันทำให้เป็น แรงบันดาลใจสำคัญของทูลหม่อมหรือเปล่าพี่ดา
ใช่ค่ะ ส่วนหนึ่ง เป็นเรื่องของ lighting color แล้วก็ mood and tone แต่ก็ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปด้วย ก็เช่นความเป็นแจ็คเก็ตหนัง biker หนังอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ใส่ความเป็น haute couture เข้าไป แล้วก็ทุกอย่างก็คือมีเอกลักษณ์ของเขาไปในตัวค่ะ สวยเป็น detail ที่สวยเรียบโก้
ซีซั่นนี้เนี่ยแว่นตา
ใช่
เนี่ยเราจะเป็นแว่นตาที่เขาเรียกว่า ปีที่แล้วเนี่ย เราเป็นการเริ่มต้น
แปดเหลี่ยม
introduction ของแว่นตาแบรนด์ SIRIVANNAVARI ปีนี้เนี่ยแว่นตาเนี่ยจะค่อนข้างจะ oversize เหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย
อือฮึ
ต้องการที่จะ
ปกปิดความลับ
ปิด อำพรางแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเป็นคนขี้อายต้องการที่จะ ไม่ให้ใครรู้ว่าเขา ไม่ให้ใครอ่าน แววตาเขาและความรู้สึกของเขา
บางทีก็แบบหลบตาแต่ว่ารอบนี้ค่ะก็จะใหญ่หน่อย แล้วก็ดูเรียบง่ายขึ้นแต่
ครับ ส่วนกระเป๋าคุณหม่อม กระเป๋าเนี่ย
It's very beautiful
accessory ของซีซั่นนี้เนี่ยค่อนข้างจะ boxy
อือฮึ
ค่อนข้างจะเป็นรูปทรง
อืม
แต่ว่าหนังที่ใช้เนี่ยจะเป็นหนังพรีเมียมทั้งสิ้นก็คือมีตั้งแต่มี
ใช่ค่ะ
alligator
เนี่ยสีเขียวถ้าเกิดแสงสาดมาเนี่ย มันก็จะแบบเขียวสวยงาม
อันนี้เป็นหนังนาป้า แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็มี ลูกเล่นของคือการเดินเส้นก็คือการ quilt ทำให้
จริงๆ แบรนด์ SIRIVANNAVARI quilt มาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็เราก็หายห่างหายกันไปนาน แล้วนี่กลับมา quilt กันใหม่ แล้วก็ quilt แบบ มีกิจจลักษณะคือ back to basic
แต่คลาสนี้ที่บอกว่าคลาสนี้สวย
ชอบใช่ไหม
ชอบ
จริงๆอ่ะ develop มาจาก ช่วง SIRIVANNAVARI ยุคต้นๆเลยที่มันเป็นแบบคลัชยาวๆนะคะ แล้วก็คลัชที่มันเป็น geometric form นะคะ แล้วก็เราก็มาทำปรับ ให้มันดู simple มากขึ้น แล้วก็เหมาะกับการที่เป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่ข้าวของมันเยอะมากอะแต่เวลาอยากได้กระเป๋าใบเล็กอะ อันนี้ก็น่ารักค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เรายังไม่เคยทำปีนี้จะเป็นปีแรกที่ทำต่อคุณหมอ
ใช่ค่ะปีนี้ทำเป็นก็เป็นเนี่ยค่ะดูก็ดูเป็น leopard นะคะ แต่ว่าถ้าดูใกล้ๆเนี่ย มันจะเป็น leopard ที่แตกมาจากที่เป็นนกยูงอยู่แล้วอะค่ะ ถ้าทุกคนได้สังเกตแล้วนะคะ
อันนี้เป็นหนังมันหนังจระเข้ แต่น่าจะเป็น emboss
ใช่ emboss ค่ะ
emboss หนังจระเข้แล้วก็เป็น แจ็คเก็ตหนังที่มี เขาเรียกว่าอะไรมันก็กึ่งเป็น biker jacket หน่อยๆแต่ก็จะมีความเป็น fashion อ่ะ
อืม แล้วก็มีถุงมือ menswear
แล้วที่สำคัญก็คือว่ารองเท้า ของปีนี้เนี่ยของผู้ชายเนี่ยก็จะมีสีสันให้เลือกมากขึ้น
อืม
อันนี้ก็จะเห็นว่า เป็นกึ่ง bomber
แล้วก็มี how to แบบใหม่
ใช่
Trinket collar แล้วก็นี่สำหรับท่านผู้ชายคนไหนที่เจาะหูข้างหนึ่งนะคะ ก็จะ เล็กๆแค่ตรงนี้หน่อยมีแหวนมีกระเป๋า
ยังไม่ได้พูด monogram ยังไม่พูด monogram
โมโนแกรม
monogram ปีนี้เรา monogram ครับ
แล้วก็ตรงนี้จะค่อนข้างจะเป็น over sleeve
เป็น drop sleeve ขึ้นลงมานะครับ แล้วก็เนี่ยจะมี volume
เออ
แล้วก็จะตรงนี้ก็จะ จ้ำตรงนี้
แล้วก็แว่น เหมือนเดิม
นั่นก็คือเป็นของเป็นยูนิเซ็กซ์
Unisex ทั้ง men และ women แล้วก็ สำหรับใครที่ชอบทรงนะคะ สามารถเปลี่ยนเลนส์เป็นเลนส์สายตาปกติได้เหมือนกัน
อันนี้อยากให้เห็นตรงที่ว่าเมื่อกี้ทรงรับสั่งถึงตัว print ที่มันเป็นการผสมผสาน ของ ลายนกยูงนะครับ แล้วก็มองไกลๆเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นลายเสือดาวเป็น leopard แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือ houndstooth มันคือลาย houndstooth เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการกลายพันธุ์และมันเป็นการผสมผสานกันของหลายๆของเป็นจริงๆแล้วมันเป็น symbol ของแบรนด์สิริวัณวรี แต่ว่าเอามาทำให้มันดูแบบว่าดูมีความ ใช่ทำเป็น collage
อันนี้ก็ transparent นะคะ แล้วก็มี
Corset detail
corset detail
นี่เมื่อสักครู่นี้ได้พูดถึงเข็มขัด เข็มขัดก็คือเข็มขัดอันนี้
มีเส้นเล็กอีกเส้นหนึ่งแล้วก็ สามารถปรับไซส์ได้
จริงๆแล้วเข็มขัดอันนี้เนี่ยปรับข้างหลัง ไม่ปรับข้างหลังไม่ใช่ที่ปรับข้างหน้าปรับข้างๆคนตัว คนรูปร่างใหญ่หน่อยก็ใส่ได้ คนรูปร่างเล็กหน่อยก็ใส่ได้นะครับ
ได้ถึง 44 ค่ะ ลองกันมาแล้ว
<laughs> เรียบร้อยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ